สวัสดีครับ รายการกฎหมายสบายๆมาพบกับท่านผู้ชมแล้วครับ ผมเด็กชายศิลวิทย์บุญคุ้ม และคุณพ่อดรสิทธิพรบุญคุ้ม จะมาคุยกันเกี่ยวกับกฎหมายในรูปแบบสบายๆ พ่อครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรครับ
ครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง การรับซื้อของโจร เนาะเคยได้ยินไหมรับซื้อของโจร ก็หมายถึงการซื้อของที่ ที่ของที่คนไปขโมยของคนอื่นเข้ามา เนาะขโมยเข้ามาแล้วเอามาขาย ใช่ไหมอ่าพวกเนี้ยมันมีความผิดติดคุกนะมันเป็นความผิดอาญาใครรับซื้อเนี่ย มีโทษจำคุกด้วย
แต่ถ้าเราไม่
อ่าถ้าเราไม่รู้ก็ต้องพิสูจน์ถ้าไม่รู้ก็อาจจะไม่ผิดใช่ไหมถ้าไม่รู้แต่การที่เราจะบอกว่าไม่รู้ก็ต้องดูเหตุผลใช่ไหม อย่าง อ่าที่ ร้านปีกไม้ร้านอาหารริมแม่น้ำปิงลูกจำได้ใช่ไหมมันมีคนเล่นกีตาร์ที่ร้องเพลงที่ร้าน เขาซื้อกีตาร์ไฟฟ้ามาตัวหนึ่งแล้วเขาไว้ที่ หอพักเขาพักที่หอเขาก็ไว้ที่หอพักแล้วปรากฏว่า อ่ามีเด็ก มีเด็กวัยรุ่นไปขโมยกีตาร์ไฟฟ้าของแก ไปขโมยกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็เอามาขาย ขโมยเสร็จปุ๊บก็ขับรถมาขโมยตอนประมาณสักห้าทุ่ม ขโมยเสร็จปุ๊บก็ขับวนเวียนไปจนมาประมาณตีสอง มาขับมาแถวสะพานเจอพวกหนุ่มวัยรุ่น พวกวัยรุ่นเยอะหน่อยอายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วนั่งกินเหล้ากันเป็นวงเลย เด็กวัยรุ่นสิบเจ็ดสิบแปดนั่นแหละที่ไปขโมยเข้ามาก็เอากีตาร์มาขาย ขายให้กลุ่มที่นั่งกินเหล้าตรงข้างสะพานตากสินเนี่ยแหละ เนาะก็ ก็เอามาขายกีตาร์ไฟฟ้า คนเขาซื้อมาตัวเท่าไหร่ลูก เขาซื้อมาใหม่เขาซื้อมาตัวละแปดพัน เด็กวัยรุ่นที่ขโมยเข้ามาเอาไปขายเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ไม่
สองร้อย เอากีตาร์เขาเนี่ยแปดพันไปขายต่อคนอื่นสองร้อยไอ้คนขอซื้อต่อมันลดบอกว่าร้อยห้าสิบได้ไหม ไอ้เด็กคนนั้นบอกเอ้าร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบก็เลยซื้อกันในราคาร้อยห้าสิบบาทตอนหลังตำรวจเขาตามมาจับได้ จับได้พร้อมของกลางเลยพร้อมกีตาร์ไฟฟ้า เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นทรัพย์ที่ถูกขโมยมาเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆเนี่ย แล้วเราจะเชื่อได้ไหมว่าเขาไม่รู้ ลูกว่าเชื่อได้ไหมในความคิดของลูกเองว่าเอ๊ะเขาไม่รู้จริงๆเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆแล้วว่าเป็นทรัพย์ที่ขโมยมา ทำไมเชื่อไม่ได้ล่ะ ฮะในความคิดลูกทำไมมันเชื่อไม่ได้เนาะ ของเขาขายกันราคาเท่าไหร่ เขาซื้อมาเท่าไหร่นะแปดพันแล้วตัวเองซื้อต่อเขามาเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ เฉลียวใจไหมว่ามันทำไมถูกผิดปกติเขาซื้อกันแปดพันตัวเองซื้อต่อมาร้อยห้าสิบแล้วมาซื้อตอนไหน ซื้อกันตอนตีสอง คนเขาหลับเขานอนกันใช่ไหมมาซื้ออะไรตอนดึกตอนดื่นใช่ไหมเอออย่างเงี้ยถึงมาบอกว่าไม่รู้ศาลเขาก็อาจจะไม่เชื่อใช่ไหมซื้อผิดปกติอ่ะคนเราซื้อผิดปกติใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะซื้อต่ออะไรจากใครซื้อต่อของจากคนแปลกหน้าต้องระวังถ้าซื้อจากคนไม่คุ้นเคยกันเนี่ยอย่าคิดว่าโอ้ถูกแล้วจะซื้อ ของถูกเนี่ยมันไม่ถึงมือเราหรอกถ้ามันถูกจริงอ่ะมีคนอื่นเขาซื้อไปหมดแล้วใช่ไหมเออของดีของถูกเนี่ยใครจะมาขายของดีใครจะมาขายถูกๆไม่มีหรอกครับใช่ไหมเขาก็ต้องขายแพงถ้าของดีส่วนใหญ่ที่ถูกเนี่ยเพราะไปรับเขามาหรือ บางอย่างเนี่ยอาจจะรู้ได้ อย่างถาดหลุมลูกเคยใช้ไหมครับที่โรงเรียนที่เป็นถาดหลุมใส่ข้าวใส่แกงใส่ขนมหวานเคยใช้ใช่ไหมถาดหลุมบางคนไปขโมยถาดหลุมของโรงเรียนขโมยมาทีแปดสิบใบเก้าสิบใบแล้วเอาไปขายร้านรับซื้อของเก่า ร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยจะต้องเป็นไงเวลาซื้อต้องต้องถามให้ดีใช่ไหมเอามาจากไหนขโมยมาหรือเปล่า ใครให้มาเพราะว่าถาดหลุมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีเฉพาะโรงเรียนหรือค่ายทหารใช่ไหมบ้านคนทั่วไปใครใช้ไหมถาดหลุมไม่มีใครใช้บ้านคนทั่วไปเขาใช้เป็นอะไรครับเป็นถ้วยเป็นจานใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะซื้อของพวกนี้จะต้องระวัง บ้านใครที่เป็นร้านร้านรับซื้อของเก่าถ้าจะซื้อพวกนี้ต้องซักดีๆใช่ไหมจะซื้อจริงๆถ้าจะรับซื้อจริงๆถ้าเขามีหลักฐานว่าเอามาจากนู้นจากนี้ถ้าจะรับซื้อจริงๆต้องขอบัตรประชาชนถ่ายบัตรเลย ใช่ไหม จะได้มีหลักฐานว่าซื้อมาจากใครนะต้องทำหลักฐานเรื่องการซื้อขายสักนิดแต่ว่าจะซื้ออะไรต้องระวังหรือของบางอย่างเนี่ย ที่คนทั่วไปก็ไม่ค่อยมีอย่างเช่นสายไฟฟ้า แรงสูง ที่เส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางทีเขาขโมยของทางราชการใช่ไหม แล้วก็เอาไปขายหรือป้าย ป้ายบอกทางใช่ไหมอ่าทางไปแม่ฮ่องสอนทางไปอำเภอปายขโมยป้ายที่เป็นป้ายเหล็กแผ่นใหญ่ๆแล้วไปชั่งกิโลขายอย่างเงี้ยร้านรับซื้อของเก่าก็จะต้องเป็นไงครับ ระวังใช่ไหมเพราะมันไม่ใช่ของของคนทั่วไปมันเป็นของของ
ของส่วนรวม
ของส่วนรวมของทางราชการเพราะฉะนั้นการจะซื้ออะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็ต้องระวังใช่ไหมไม่ใช่เห็นว่าใครเอาอะไรมาขายซื้อหมดซื้อถูกถูกซื้อหมดไม่ได้ถ้าซื้อถูกเกินไปอาจจะกลายเป็นว่าซื้อของโจรนะอาจจะต้องมาติดคุกนะมันเป็นความผิดในทางอาญานะเพราะฉะนั้นก็ฝากข้อสังเกตไว้ว่าถ้าคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเอาของมาขาย แล้วราคาถูกๆให้เป็นไงต้องตั้งข้อสังเกตไว้เนาะต้องระวัง น่าจะเป็นอย่างที่ลูกบอกเป็นอะไรนะขโมยมา ของดีๆใครจะมาขายราคาถูกใช่ไหมครับอ่าเนาะเพราะนั้นก็ต้องเป็นข้อสังเกตนะครับอ่า
ถ้างั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ